ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วง บ่ายๆสายๆจังหน่อยเนาะพี่น้อง เออตามต่อพี่น้อง หลุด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  เลขจังได๋ไปออกจังสั่นพี่น้องเอ้ย เลขออกเจ็ดร้อย เลขจังได๋ก็ไปออกจังสั่น มันก็บ่ถือใส่ยามเลยจับไปจังไดก็บ่ถือแบบนั้น เนาะ มันจับศูนย์ อันหกศูนย์ห้าศูนย์ก็ยังบ่ถืออยู่ เจ็ดศูนย์ก็ยังบ่ถืออยู่ โอ้ย จักว่าออกแนวใดเนาะเลขออกไปทั่วทีปทั่วแดน มีแต่เลขศูนย์บ่เอาไปใส่ไว้อั่น เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเอาสู่ต่อพี่น้อง โอ้มาหลังป้อมคือเก่าฮ้อน อากาศฮ้อนแล้วพี่น้องอยู่ มาหาอยู่ห่มอยู่เงาอยู่ อาศัยต้นไม้จักหน่อย ฮ้อนเปิดพัดลมอยู่ก็ฮ้อน เพิ่งมันเสียงดังแน่ รถมันแล่น หาลี้อยู่ ใต้ร่มไม้ อัดคลิป ให้พี่น้อง ส่งต่อ ตามต่อเลยพี่น้องเอาเราบ่ยอมแพ้ดอก ขอโทษขออภัยหลายๆโอ้ยหลุดหลุดล่างก็หลุด บัดนี้อั่น อันสูตรอัน อันล่างหั่น คิดมาใหม่ก็ว่าสิบ่ ก็ว่าสิลงให้เบิ่งอีกอยู่ดอก ย้านมันบ่เข้าก็เบิ่งก่อนว่าซะ มันบัดเข้าจบเจียพี่น้องเข้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งหกไปซื้อแต่หนึ่งหก อันย้อนนั่นเจ๊ใหญ่เพิ่นล่ะสั่งว่าอั่น หาดับล่าง นะ ดับตัวใดมาตัวนั้น โอ้ยเศร้าบ่เอาละแทนที่สิได้ ว่าสิซื้อไว้อยู่ดอกพี่น้องโอ้ยฮ้อนเหือ ว่าสิซื้อไว้อยู่ดอกว่าดับ เขาเจ้าก็เคย ไอ้ดับอยู่เนาะ อันนี้บ่เอาละเสียโอกาสว่าสิซื้อไว้อยู่ดอก ไปนำแต่หนึ่งหกพี่น้อง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง พุ่นไปฮอดหนึ่งแปดพุ่น หนึ่งห้าบ่เอาห้าหนึ่งบ่เอา ย้อนว่าเขาเจ้าดับอยู่ โอ้ยอันนี้บ่เอาแล้วพี่น้องบ่เว้าละเรื่องตัวดอกตัวดับ เสียโอกาสแทนที่จะได้โอ้ยเสียดายเลขมีสามคู่หนึ่งพี่น้อง ซื้อหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสองก็ยังเอา วันนี้หนึ่งห้าบ่เอาไหมพี่น้องโอ้ ตายตายตายเอา เราก็มาตามเลข สูตรใหม่นี่แหละ มัน มันหลุดแล้วพี่น้องมันต้องเข้างวดนี้ โอ้ยมันก็โพดสยามซึก ศูนย์ศูนย์วันนี้แหม บ่อีหลีก็บ่มี ผู้ใดซื้อเด้เนาะ แม่นยัดใส่มือก็ยังบ่เอาอยู่ ศูนย์ศูนย์ เอาก็ตามต่อตามต่อ กล้าหลุดอีกอยู่บ่ มันก็ ลองเบิ่ง เคยเข้ามันก็เข้าคือเก่าล่ะพี่น้อง สูตรใหม่ดั้งเดิมคือเก่าล่ะบ่แม่นสูตรตารางก็สูตรใหม่บางอย่างนี่ล่ะ เราก็แก้มือเนาะ เราก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้จักบาทแหน่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาอัดคลิปยาก มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มื้อวันอาทิตย์เนาะ มาอัดตอนสวยๆเราก็คำนวณแล้ว เอา เราก็ในเวลาสมควรเราไปเบิ่งหวยครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เอา ได้แล้วเนาะ เลขในกรอบในตารางแถวบนก็มีศูนย์ห้า แถวสี่ตัวก็ มี มีหกมีสามมีเจ็ดมีห้า เด่นเด่นก็คือตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เด่นศูนย์ อันละถ้าผู้ใดว่าศูนย์มามากอะจับซุมนี้ใส่กันโลดพี่น้อง เนี่ยบ่หลายตัวดอก เด้อ เอาจับคู่ให้กะ ทางเซียนนี่เองก็สิ มักหลักศูนย์เด้อ ก็มีศูนย์ห้า ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หก ก็ ความชอบส่วน ส่วนตัว ก็ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไว้นำเนี่ย บางยามันลอยขึ้นล่างนี่พี่น้อง บางยาลอยขึ้นล่าง อีกสูตรหนึ่งคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่ามันเฮ็ดคนละอย่าง มันลอยขึ้นมันมีหนึ่งห้า อันนี้ถ้าหนึ่งเจ็ดไอ้ถ้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์หกนี่ ก็ติดล่างไว้นำ บ่มีแนวนอนพี่น้อง คำนวณคักอยู่ สี่ทิศ สี่ สูตรห้าสูตร มันลงตัวอยู่ที่ศูนย์พี่น้อง ตัวร่องนี่ก็ มีห้ามีหกมีสามนี่ละ มีเจ็ด มันก็เลยเป็นตัวเด่นมากก็เลยเป็นห้า กับเจ็ดเด้อ เอาไปใส่ศูนย์พี่น้อง มัก หลักเจ็ดก็ไปจับเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสามก็ว่าไป ถ้าบ่มักศูนย์เด้อเอา นั่นล่ะ มักนำบ่ เก็บเอา สิแก้มือได้บ่เห็นชัดบ่พี่น้องโอ้แดดแดดส่อง เอามือนิ่งๆ เด่นไปที่ศูนย์เลยเดี๋ยวคลิปหน้าลงรางให้พี่น้อง รางก็เป็นรางสูตรใหม่ ตัวเดียวคือเก่า จับประมาณจากสามคู่นะพี่น้องเอา เนาะ แดดส่องตาบ่พี่น้อง แคบเอาเลย มักนำบ่ มีส่ำนี้ละ มักอันใดก็เอาอันนั้นหรือสิมักห้าไปจับใส่หกใส่เจ็ดใส่สามนั่นก็ได้คือกันพี่น้อง แล้วแต่เอา แต่ว่าเซียนนี่ฟัน ศูนย์ตัวเดียว เนาะ เอา เห็นไปทุกคนแล้วเนาะ สุดท้ายนี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมานร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ